ปลาผัดฉ่า ขายดีมากๆ
ไม่ไม่พี่ผู้ชายเมื่อกี้ไงที่
ก่อนนะคะคุณผู้ชมคุณป้าก็พามาดูว่าอาชีพอะไรที่น่าสนใจในตลาดนะคะค้าขายอะไร เราก็ มองดูแล้วก็เอาไป ทำตามดูซิว่าเราขายอะไรได้มั่งนะคะ
กันไม่เอาแล้ว
ต้มทรงต้มแซ่บก็มี นะคะ อืม ก็จะมาซื้อปลาผัด
เพื่อดูยำ
ขึ้นช่ายให้คุณลุง ลูกชิ้นปลาและเบิด
จำ
ดู
ใจไปกินอีดองอันนั้นที่
น่ากิน นี่ยำแหนมข้าวทอดหกสิบบาท ปลาอะไรมั่งคะ ปลานิลกับปลาปลานิลอย่างเดียวเหรอ
วันนี้อย่างเดียวครับวันนี้มีผัดขึ้นช่ายกับผัดฉ่าครับ
อ๋อ เอาเอาเอาอย่างละอัน
ใส่กล่องในจานนี้ครับ
ใส่กล่องค่ะ นี่ เขาทำปลานิลทอดมา ทอดมาแล้วก็มาผัด อันนี้น้องจะผัดอะไรอ่ะ ผัดผัดชาเหรอ
อะไรนะฮะ ผัดฉ่าครับ
อ๋อ อันนี้คือผัดชานะคุณผู้ชม โอ้ แต่คงจะไม่ได้เปิดเสียงหรอก เพลงดังๆ เออ เพลงดังแล้วก็จะทำ
ต้องติดเป็นไมค์เพราะ
เออ มันจะทำคอนเทนต์ลำบาก อืม เคล็ดลับเหรอ
ฮะ
เคล็ดลับเหรอ
มันหอมครับ
อ๋อ นะคุณผู้ชมจะผัด ถึงว่าป้าได้กลิ่นเดินผ่านได้กลิ่นเนี่ย เพราะน้องเขาตบผักนี่เอง ผักตบผักนะไม่ใช่ผักตบนะคุณผู้ชม โป๊ะเลยนะ น่ากินมาก ผัดชาแล้วก็ผัดขึ้นช่าย ฮะ เดินผ่านมาหอมเลย แต่เมื่อกี้เห็นคนเยอะอยู่เลยไม่ได้เข้ามาซื้อ ราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันครับ
อ๋อ ผัดกล่องละหกสิบนะคุณผู้ชม แต่ก็ได้ปลา ปลาจุกจุก ชิ้นใหญ่ๆจุกจุกไม่ขี้เหร่ค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
ปลานิล
วันนี้มีผัด
กล่องละร้อยหกสิบจ้า
นี่อันนี้ก็จะผัดฉ่า
ก็ได้
เอ้ยอันอันนี้ผัดผัดขึ้นช่ายน้ำซอสผัดขึ้นช่าย
กลัวผัดชาหรือผัดขึ้นช่าย ปลานิลใช่ไหม กลัวเป็นปลานี่ปลาช่อน เอาผัดชา
ได้ครับ
อ่าผัด ขึ้นช่ายผัดอะไรคะ
ผัดชา
ค่ะ
หนูหนูเอาแบบว่าข้าวกล่องนึงผัดชากล่องนึงได้ไหมไงเดี๋ยวค่อยกินอ่ะ
ถ้าหากว่านั่นอย่างนั้นเขาเรียกเอ่อร้อยหนึ่งอะ
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่อ่ะ
อย่างนี้หกสิบ
ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแยกไว้ให้ได้
เออแยกแยกนิดเดียวเองไม่ได้
ได้
ปลาผัดฉ่า
แล้วก็ภาษา
ขายดีมากๆ
ได้กับข้าวใช่ไหมพี่ผู้ชาย ไม่ไม่พี่ผู้ชายเมื่อกี้ไงที่ถาม ระหว่างพี่ค้าเนี่ยอะไรก็ได้ อันนี้ผมข้าวไปกับข้าว